วันนี้อยู่กับอาจีค่ะ
เป็นไฟค่ะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม 4 ค่ะ
เราทั้งสองคนค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมกับคันนี้เลยค่ะ คันนี้คือ
คันนี้นะคะ Ford Next Gen Ranger Raptor ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่
โอ้
1,869,000 บาทค่ะ
และยังมาพร้อมกับออปชั่นสุดพิเศษอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ เริ่มด้วยไฟหน้านะคะ เป็นแบบ Matrix LED ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟอัจฉริยะค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ มีความเท่แล้วก็บึกบึนค่ะ แล้วก็มาต่อกันด้วยกล้องหน้านะคะ กล้องหน้านะคะ มีความพิเศษค่ะ นั่นก็คือมีอะไรนะคะจิ
กล้อง 360 องศาค่ะ พร้อมตัวฉีดล้างทำความสะอาดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้มาแบบนี้ด้วย และนอกจากนี้ค่ะ ในตัว Ranger Raptor คันนี้ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ ถึง 6 จุดเลย และมาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีเงินและแผ่นเหล็กกันกระแทกด้านล่างค่ะ ขนาด 2.3 มิลลิเมตรเลยค่ะ นี่ก็ให้มาแบบแผ่นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมความพิเศษทางด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะ แล้วมาดูด้านข้างกันบ้างเลยค่ะ ในความพิเศษในตัว Raptor คันนี้ก็จะมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อสีดำค่ะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ล้อขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมยางที่ใหญ่มากๆเลย สเปคยางตัวนี้จะอยู่ที่ 285 ค่ะ ทับ 70 R17 ค่ะ ล้อสีดำขนาด 17 นิ้ว พร้อมตัวฟอนต์ FORD ค่ะ มีดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนทั้ง 4 วงเลย และนอกจากนี้ค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบฟ็อกด้วย พร้อมโช้คอัพค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบไลท์วาล์วอีกด้วยค่ะ พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างดีและแน่นมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อกันเลยค่ะ กับตัวด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กล้องมองรอบคันค่ะ 360 องศาค่ะ แล้วก็ยังมี ที่เปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะค่ะ แล้วก็มาดูด้านข้างตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะจะเป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor ค่ะ เพิ่มความเท่ความดุดันค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะจะเป็น LED ค่ะ ไฟท้ายนะคะมีความเท่ขึ้นมาด้วยค่ะทำให้ตัวรถนะคะมีความสวยงามแล้วก็บึกบึนขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันต่อนะคะ
และตอนนี้ค่ะ ทั้งอาจิแล้วก็พี่เฟรนไฟค่ะ พาทุกท่านมารับชมภายในตัวรถของ Next Gen Ford Raptor คันนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ทางฝั่งของพี่เฟรนไฟก่อนเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มด้วยที่พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นแบบ multifunction ค่ะ มีอะไรนะคะ
นี่ก็มี Paddle Shift มาให้ด้วย แล้วก็ปุ่ม
ใช่แล้วค่ะ
Multi Function พร้อมฟังก์ชันต่างๆ มากมายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หน้าจอล่ะคะ
หน้าจอนะคะเป็นแบบดิจิตอล Full HD ค่ะ
เป็นแบบ Full Digital เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 12.4 นิ้วนั่นเองค่ะ ให้เราใช้งานได้แบบเต็มรูปแบบเลย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ด้านบนค่ะ ตัวนี้จะเป็น Alcantara ค่ะ แดชบอร์ดด้านบนจะเป็น Alcantara ทั้งหมดเลย นี่เลยค่ะ หน้าจอตรงกลางค่ะ ขนาดเท่าไหร่คะ
12.4 นิ้วค่ะ
จะเป็นหน้าจอ ทัชสกรีนขนาด 12 ที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่มีดูฟังก์ชันต่างๆ มากมายได้ด้วย แล้วก็ตัวรถค่ะยังสามารถดูตัวกล้อง 360 องศาได้อีกด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็สามารถเลือกการใช้งานได้เลย รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นเกียร์ 10 สปีดนะคะ
พร้อมใช้งานเลย เกียร์ตัวนี้ค่ะ เสริมให้พี่เฟรนช์ฟรายแล้วกันเนาะ เป็น Electronic e-shifter ค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าพร้อมใช้งานเลย แล้วก็รูปทรงสวยมากๆด้วยค่ะ ทางฝั่งด้านหน้ามีอะไรได้ใช้บ้างคะ
อันนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้เป็น
ค่ะ
Wireless Charge ค่ะ เป็นที่ชาร์จแบบไร้สายค่ะ ใช่
มีพอร์ตให้ใช้งานด้วยค่ะ ด้านใน USB พอร์ต Type C ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะ ในตัว Raptor ก็คือด้านนี้ค่ะ อันนี้มีอะไรบ้างคะพี่
อันนี้นะคะ เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ค่ะ อย่างตัว Raptor รุ่นนี้นะคะ มีการขับขี่ถึง 7 โหมดด้วยกันค่ะ
โอ
ใช้่
พร้อมการใช้งานเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ใครๆก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นที่สุดมากๆเลยสามารถเปลี่ยนเสียงท่อได้อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถึง 4 โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติค่ะ โหมดที่เป็นโหมดสปอร์ตค่ะ เสียงกระหึ่มมากๆเลย หรือโหมดบาฮาค่ะ และอีกหนึ่งโหมดค่ะ สามารถ เข้ามารับชมกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ นี่แล้วก็
ใช่
7 โหมดที่เหลือก็สามารถขอรายละเอียดกับทางพี่เฟรนช์ฟรายได้เลยค่ะ นี่คือจุดเด่นในตัวรถยังไม่หมดค่ะ เบาะเป็นยังไงบ้างคะพี่เฟรนช์ฟราย
เป็นเบาะ หนังอย่างดีค่ะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะคะ มีโลโก้ Raptor นะคะ แล้วก็ขอบสีส้มให้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
เพิ่มความเท่ให้ค่ะ
จะบอกว่าเบาะสปอร์ตมากๆเลยค่ะ มีตัวเส้นด้านข้างที่เป็น Alcantara ด้วย
ใช่ค่ะ
หัวหมอนก็มีตัวตัดเหมือนกัน นี่คือความพิเศษในตัวรุ่น Next Gen Raptor คันนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราสองคนค่ะ จะพาทุกท่านไปรับชม และก็สรุปทางด้านหน้าตัวรถกันค่ะ จากที่พาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในตัว Next Gen Ford Raptor รุ่นนี้กันแล้วค่ะ อยากจะถามความรู้สึกเลยค่ะว่าพี่เฟรนช์ฟรายชอบอะไรใน Raptor คันนี้ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะที่ชอบก็คือห้องโดยสารค่ะ ห้องโดยสารนะคะ มีความสวยเท่ แล้วก็มีความแบบมีความสปอร์ตเข้ามาด้วยค่ะ เอาตรงคือแบบชอบที่มันเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีส้มค่ะ สีส้มเป็นสีพิเศษที่แบบว่าเห็นแล้วแบบอุ้ยสวยเท่มากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเสียงท่อด้วยค่ะ ที่แบบว่าถ้าได้ลองเล่นแล้วจะรู้สึกติดใจค่ะ เป็นการขับรถที่สนุกด้วยนะคะ แล้วน้องอาจีล่ะคะ ชอบอะไรในตัว Raptor คะ
เอาตรงๆจากความรู้สึกผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้กระบะมาค่ะ สัมผัสแรกที่เห็นไม่ว่าจะเป็นสีไหนในตัว Raptor ค่ะ จะบอกว่าโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ อยากได้มาก แล้วก็ล้อด้านข้างคือใหญ่พร้อมลุยกับเราได้เลย และที่สำคัญอย่างที่พี่เขาได้บอกไปคือใจตรงกันมากเลยค่ะ ท่อค่ะ คือเสียงท่อที่เน้นความเป็นคนมีกำลังมีความแข็งแกร่ง คือชอบในจุดนี้มากๆเลยค่ะ นี่คือความรู้สึกที่ได้สัมผัสมา แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปทดลองขับ จะมาบอกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บอกว่าแค่เห็นสัมผัสแค่นี้ก็บ่งบอกได้แล้วว่ารถคันนี้มาพร้อมกับการลุยความแข็งแกร่ง แล้วก็เหมือนผู้หญิงที่ชื่นชอบผู้ชายคนหนึ่งเลยค่ะ
<laughs>
อันนี้คือความรู้สึกจริงๆ ไม่มีสคริปต์นะ บอกกันตรงๆแบบนี้ได้เลย ใครที่อยากสัมผัสรถที่มีความแกร่งและเท่แบบนี้ค่ะ ก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยค่ะ โชว์รูมอยู่ที่ไหนคะ
โชว์รูมนะคะ Ford RMA พระราม 4 ค่ะ โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่แยกกล้วยน้ำไทยนะคะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยค่ะ สามารถมาพบกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็เซลล์ท่านอื่น ๆ ได้ที่นี่ค่ะ หรือว่าจะติดต่อกับเฟรนช์ฟรายนะคะ ได้ที่เบอร์ 0612700338 ค่ะ สามารถใช้เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็กิจกรรมพิเศษค่ะกับทางโชว์รูมค่ะ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ วันที่ 19 สิงหาคมนี้จนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนี้ค่ะ ยังไงฝากกิจกรรมพิเศษดีๆด้วยนะคะ กับกิจกรรม Next Gen Ranger ค่ะ กับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาพระราม 4 ค่ะ และวันนี้ค่ะทั้งอาจิแล้วก็พี่เฟรนช์ฟรายค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ